พวกเราทีมงานได้มีโอกาสสัมผัสกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็สิ่งที่พวกเรารู้สึกอยู่เสมอคือทำยังไงเราจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่มีแนวทาง แล้วก็วิธีการในการช่วยเหลือลูกได้นะคะ THAI Model คือโปรแกรมในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กออทิสติกนะคะ โปรแกรมนี้พัฒนามาจากแนวทางของต่างประเทศที่เรียกว่า Floor Time นะคะ แล้วก็เอามาประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของสังคมไทยค่ะ หลักๆ คือเราเน้นเรื่องของสัมพันธภาพระหว่างเด็กกับผู้ดูแลนะคะ แล้วก็อันที่สองคือเราเน้นที่จะเข้าใจความแตกต่างของเด็กค่ะ เด็กพิเศษแต่ละคนมีความแตกต่าง อันที่สามก็คือในเรื่องของความผาสุกของครอบครัวค่ะ ถ้าครอบครัวไม่มีความสุข เด็กก็จะไม่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่มองภาพรวมที่เราจะเข้าใจเด็ก เน้นการส่งเสริมผ่านการเล่น แล้วก็ผ่านการใช้ชีวิตประจำวันในครอบครัวค่ะ